วันนี้เรามีสูตรลับโต๊ะอร่อยกับมาม่ามาฝากคุณผู้ชมกันครับ ซึ่งรสชาติมาม่าที่เราใช้นั่นก็คือมาม่าบิ๊กแพ็ครสต้มยำกุ้ง รังสรรค์เป็นเมนูแรปมาม่าต้มยำกุ้งครับ เริ่มจากวิธีการทำแผ่นแป้งกันก่อน โดยนำเส้นมาม่าบิ๊กแพ็ครสต้มยำกุ้ง ไปลวกให้สุก และนำไปบดให้ละเอียด ใช้แป้งสาลีสองช้อนโต๊ะ ต่อด้วยเส้นมาม่าที่บดไว้เมื่อสักครู่ เพิ่มรสชาติด้วยเครื่องปรุงรสมาม่า ไข่ไก่หนึ่งฟอง คลุกให้ทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเราจะนำแป้งไปนวดกันต่อครับ โดยโรยแป้งสาลีลงไปเล็กน้อย แล้วค่อยๆนวดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ ทำให้แผ่นแป้งเป็นรูปทรงกลม แล้วนำไปจี่ในกระทะ โดยใช้น้ำมันพืชเล็กน้อย จี่ให้สุกโดยใช้ไฟอ่อน เพื่อทำแผ่นแป้งสำหรับห่อ เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นวิธีการทำไส้กันบ้างครับ โดยเทน้ำมันพืชลงบนกระทะเล็กน้อย ใส่กระเทียมสับหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดจนกระเทียมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและมีกลิ่นหอม แล้วใส่กุ้งขาวลงไปประมาณสามร้อยกรัม หอมใหญ่หั่นเต๋าอีกเล็กน้อย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนชา ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ปรุงรสเพิ่มด้วยเครื่องปรุงรสมาม่า พริกหวานสามสี ต่อด้วยมะเขือเทศหั่นเต๋าประมาณครึ่งลูก และต้นหอมสักเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ผัดวัตถุดิบทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อได้ไส้แล้ว ต่อไปเป็นวิธีการทำตัวซอสกันบ้างครับ เริ่มจากใส่มายองเนสสองช้อนโต๊ะ เพิ่มความอร่อยด้วยเครื่องปรุงรสมาม่า หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้าย เราจะนำแผ่นแป้งมาห่อกันครับ วางผักกาดหอมและผักกาดแก้วลงไป ต่อด้วยไส้ที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่ บีบซอสมายองเนสที่ผสมเครื่องปรุงรสมาม่า แล้วค่อยๆห่อกับกระดาษแรปแบบนี้ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วกับเมนูแรปมาม่าต้มยำกุ้ง อร่อยทันสมัยแถมรสชาติถูกปากคนไทยแน่นอนครับ